พูดถึงพรรคเพื่อไทยนิดหนึ่งพรรคเพื่อไทยเพิ่งประชุมเสร็จเมื่อสักก่อนเพียงก็สั่งการให้สอสอทุกคนบังเอิญเราโชคดีเรามีสส,สเขตเยอะก็ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในขณะที่ประสานงานกับจังหวัดเราต่างจังหวัดที่ส่วนมากเนี่ยปัญหาเรื่องเตียงไม่ไมค่อยมีปัญหาเราก็ประสานกับทางผู้ว่าทางอ,าอำเภอแต่ละอำเภอในเขตเลือกตั้งของใครมันว่าใครมีปัญหาเขาก็จะโคกันช่วยประชาชนอ,อ,าอ,อย่างนี้จะง่ายคือตอนนี้เพื่อไทยทำเรื่องนี้อยู่ บางทีพวกผู้แทนมีหน้าที่ทาอยู่แล้วแต่บางเอิญพ,พักไม่มั่นใจในสสกทมก็เลยต้องให้ทางกทมเนี่ยวันนี้คุณวิชาญมีชยนันจะเป็นหัวเรือในการช่วยประสานคุณธีรลักษณ์สำเร็จวันนี้ก็จะช่วยคุณสุภาพรเหล่านี้จะช่วยพี่น้องประชาชนให้โทรเข้าไปเขาประสานของเขาในเขตกลุ่มว่าตรงไหนที่ยังไม่มีเตียงตรงไหนที่ผู้ป่วยยังมีปัญหาทางผู้สมัครสกสสของพรรคเพื่อไทยเริ่มดําเนินการตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็จริงๆในตัวเขตทศเขาทําอยู่แล้วเขาทำของเขาอยู่แล้วประเด็นนี้่ะประเด็นที่บอกว่าถ้าไล่หนูเสร็จเพื่อไทยจะเสียบอ๋อเตรียมการใช่ไหมอ๋อจะเสียบแทนหนูไงวันนี้สังคมกำลังเอ่อเว็บไซต์อ่ะโดยเว็บไซต์ c h a n g อทโออาไล่หนูอยู่กระแสข่าวลือกันไล่หนูเพื่อไทยจะเสียบเป็นไแได้ขออนุญาตต่อนิด้ถึงนะท่านท่านพลตุ้งสุขคอนมีข่าวตรงนี้มาต่อ แล้วไม่ใช่ครั้งแรกข่าวเรื่องเพื่อไทยจะเป็นรัฐาบาลเรียนท่านผู้ชมรายการนะครับไม่ใช่ครั้งแรกอพอรัฐาบาลมีปัญหากันเขาก็พ <c oughs> <ๆ>ูดเรื่องนี้วันนี้วันนี้พรรคภูมิใจไทยมีปัญหารัฐาบาลก็พูดเรื่องนี้พรรคพลัง<ไ>ประชารัฐก,ก,ก็จะหยิบฉวยเรื่องว่ามึงเรื่องมากกูก็จะเอาเพื่อไทยเข้าเอารับเอาับประชาธิปัตย์มีปัญหาก็บอกว่าเพื่อไทยจะมาเป็นรัฐบาลผมเรียนนะครับว่าสวยตลอดผมผมก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เหมือนกันว่าเอาอย่างนี้ คุณมีปัญหาในรัฐบาลคุณไปแก้กันเองอย่ากเพื่อไทยเข้าไปยืนยันล้างเปอร์เซ็นต์ใช่ภาษาละเมงมึงอย่ายุ่งกับกูมึงอย่ายุ่งกับกูคือเพื่อไทยได้คุยกันไม่ไม่รู้กี่ครั้งระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเพื่อไทยก้าวไกลพี่เสรีรวมไทยเหล่านี้เขาก็คุยเป็นหลักเกณฑ์ไปไหนไปด้วยกันทำงานด้วยกันไม่มีว่าพรเพื่อไทยจะบอกว่าแยกไปเป็นรัฐบาล คุณพยุทธ์ลาออกก่อนเลยมาเลือกใหม่ออออเอาเลือกสอสอมาไอเลือกนายกใหม่อ,อ,อย่างนั้นเพื่อไทยอาจจะเสนอคนไปเป็นสามคนของเราพอมพวกนี้ฟอมรัฐบาลใหม่ตอฟอมใหม่แต่ว่าอยู่ๆคุณบอกว่าจะให้ไปร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะแลวผมเรียนท่านผู้ชมรายการถ่าวปล่อยทั้งนั้นลหรอครับ ไม่มีแล้วก็ไม่เป็นจริงด้วยยืนยันว่าไม่เป็นจริงคือเอาเราไปยุ่งหลายครั้งละเบื่อแล้วเราช่วยทุกครั้งแล้วชาวบ้านก็ด่าว่าจะเข้าไปเขาไม่มีนะครับเรียนยืนยันว่าไม่ไม่มีแล้วไม่ได้คิดผู้โบริหารสสไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับ